Civic เอฟ บี วันนี้เหลือราคาเพียง สามแสน กว่าบาทนะคะ วันนี้น้องแป้งพามาชมออปชั่นคร่าวๆกันก่อนละกันนะคะพี่สำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากได้รถเก๋งไซส์ใหญ่ แต่ราคาถูกๆนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเอง ขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนซื้อสดกำเงินมา สามแสน กว่าบาทจบแน่นอนนะคะ รอรับเล่นที่บ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องแป้งพาชมออปชั่นคร่าวๆกันก่อนละกันนะคะ ว่าตัวนี้ออปชั่นกันมายังไงกันบ้างนะคะอ่ะตัวนี้เป็นตัวของ Honda Civic เอฟ บี นะคะ รถปี สองพันสิบห้า ตัวนี้เลขไมล์ใช้งานของน้องเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะคะ ลำดับรถลำดับที่หนึ่งเป็นเครื่องเบนซินนะคะ อ่ะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่นะคะพี่ ก็คืออัตราการกินน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ อ่ะ มาชมออปชันกันคร่าวๆกันก่อนละกันนะคะ ตัวนี้ออปชันด้านหน้าของเรานะคะ กระจังหน้าแบบลูกโซ่นะคะ โลโก้ของ Honda นะพี่ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟหรี่แบบฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอก แต่ว่าด้านล่างแต่งเป็นตัวของลูกโซ่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ ส่วนตัวของด้านข้างของเราตัวนี้แม็กอลอยมาจากศูนย์โรงงานเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนอยากได้แบบซิ่งๆเท่ๆ นี่เลยค่ะพี่ดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนฝากคอใจคอจอให้น้องแป้งด้วย เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนแม็กให้ลูกค้าเลยนะคะ ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าอยากเปลี่ยนแม็กนะคะ เดี๋ยวน้องดูเงื่อนไขพิเศษให้ ตัวนี้นะคะอ่ะตัวนี้ไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกมองข้างนะคะ คิ้วกันสาดติดนะคะให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวพาชมด้านหลัง <coughs> ส่วนด้านหลังของเรานะตัวนี้แต่งสปอยเลอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ด้านในของเราคุมโทนสีดำนะคะ พี่ดูแลรักษาง่ายมาก ด้านในนั่งสบายกว้างขวางนะคะพี่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ นี่สวยไหม ไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะคะ